สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ดู ชื่อช่องนะทุกคน นี่เข้าไปใน YouTube ก่อนเลย ถ้าให้ทุกคนกดไปที่ ค้นหา กดไปที่ค้นหาเลยนะ นี่พอกดมาที่ค้นหาแล้ว แล้วเราก็พิมพ์ชื่อช่องของเราเลยนะ โอเค นี่นะให้ทุกคนชื่อช่องผมมีอยู่ว่า T
เอานอนลงนอนลง
N
นอนนอนนี่
T
บึดเป็ดมา
โอเค
บึดพอพอบึดพอมาแล้วงานเขาเสร็จเขาจะมาหาเขาจะมาฮับนอนนี่เด้อ
ชื่อช่องผมมีอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอ แล้วพอดูไปมันไม่มี ช่องผมสักช่องเลยนะ นี่ คือช่องผมยังไม่ดังมันก็เลย มันยังไม่มีนะ นี่นะให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้เลย ตรงนี้ นี่ตรงไอ้ สามเส้นนี่นะ นี่พอกดเข้ามาแล้ว
ดื้อเขาเด้อเดี๋ยวจะบ่ฮือพอกิดมานอนบ้านเทอะ
กดมา กดมาตรงนี้คำว่าประเภท
จะบ่ฮือใครมา มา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 หายายเร็ว
ทั้งหมดนะนี่ประเภททั้งหมด
มาเร็วมาเร็ว
นี่กดเข้าไป
มา
แล้วก็กดที่ช่องเลยนะ
อย่าดื้อนะดื้อได้พอเขาบอกมานอนเดี๋ยวเขามาฮับ
กด ที่ช่องและหลังจากนั้นก็
เขาอู้เรื่องงานนั้น
นำไปใช้นะ กดเข้าไปที่นำไปใช้ นี่ทุกคนก็มาหา หาช่อง ของตัวเองเลยนะ
อย่าดังอย่าดังอย่าดัง
นี่ อันนี้ของใครอ่ะ
เดี๋ยวไอ้น้องก็บอกฮักเขาก็บอกฮักแล้วพอคิดอ่ะ
ไม่ใช่ของผมแน่นอน
ไอ้น้องนาลีอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
โอ
ใช่ไหม้อ่ะ ไม่ใช่ของผม
ดูไอ้นี้ต่อไม่ไอ้นี่นี่จะจี้ตีในไอ้นี่
โอ้ โหไม่มี
เนี่ยเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวนะ
เนี่ย
งั้นแปลว่ามันก็ต้องไม่มีของผมดิ
นะฟังแม่เอิ้นไปเอาไปเอาไป
เอิมทุกคนมันอยู่ไหนอะช่องผม ที เอ็น ที หรอ ผม มีแค่ ที เอ็น ที เท่านั้นนะ ต้องผมหาดูช่องผมก่อนนะ ที เอ็น ที โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ปึ๊บหาต่อ หาต่อ หาต่อ โอเคทุกคนมันก็ไม่มีอะไรเลยนะ นี่หาไปหาไป หาไป เลยนะ ถ้าทุกคนหาไม่เจอเนี่ย ให้ทุกคน เข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นก็ เข้าไปที่วิดีโอ นำไปใช้เหมือนเดิมนะ มันก็ไม่มีอยู่ดีทุกคน ให้ให้เราทำไง เหมือนเดิมครับ ช่องนำไปใช้ ให้ทุกคนทำอย่างอย่างนี้จนกว่าจะหาเจอนะ สมมุติว่า ช่องนี้คือช่องผมละกันอะ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นให้ นี่มันก็จะมี มีหลายอย่างให้ ให้ให้ นี่นะ โอเค นี่มันก็จะมี โอเคทุกคน ทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย